พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะคณะกรรมการจัดการมลพิษทางอากาศเพื่อความยั่งยืนพร้อมด้วยคณะค่ะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาคสามที่อาคารยอดทัพกองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีการรับทราบถึงสถานการณ์ไฟป่าที่ผ่านมาตลอดจนแผนการปฏิบัติงานเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสำหรับสถานการณ์หมอกควันไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน จะเกือบครึ่งปีแล้วนะคุณกิฟต์หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วันแบบนี้ โดยวัดได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คือถ้าวัดตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกเนี่ยเกินมาตรฐานคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่นี่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มันสูงกว่าเป็นร้อยเท่าตัวนะคะ ส่วนจุดความร้อนใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะ ตรวจพบถึง หนึ่งแสนเก้าพันสามสิบห้า จุด เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ ขณะที่พื้นที่เผาไหม้ทั้งสิ้น เก้า ล้านไร่เศษ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ หกสิบเจ็ด ด้วยกันโดยทางผู้บัญชาการทหารบกค่ะ มีการมอบนโยบายในการเตรียมความพร้อมแก่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง โดยระบุว่าทางกองทัพบกให้ความสำคัญ ต่อการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็ก มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด จากการรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ทราบว่าในปีนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของวิกฤตหมอกควันอย่างรุนแรงแต่ในการติดตามการหารือร่วมกันในวันนี้ค่ะ ก็ถือว่ามีจุดเริ่มต้นที่ดีในการบูรณาการความร่วมมือ การประสานความร่วมมือกัน เพื่อให้การช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัย จากไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่นละออง ร่วมสร้างอากาศสะอาดและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่ประชาชนด้วย โอกาสนี้ค่ะทางผู้บัญชาการทหารบกนั้นได้มีการเยี่ยมชมนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะจุดนำวัสดุ เศษวัชพืช นำมาทำเป็นเชื้อเพลิงชีวมวล มีการแปรรูปวัชพืช เป็นสิ่งของเครื่องใช้ และยังทำให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาในอนาคตอีกด้วย และมีการเตรียมความพร้อมของชุดปฏิบัติการดับไฟป่า อากาศยาน อุปกรณ์ในการดับไฟป่า จากทางกองทัพภาคที่ สาม กรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจ ร่วมการแก้ไขปัญหาไฟป่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วยค่ะ